มาเจอจุดตรวจอีกแล้ว ตรวจอะไรกันเนาะนี่เนาะเนี่ย ตรงนี้เป็นเส้นทางลัดนะ เป็นจุดก่อสร้างด้วย อันนี้กำลังก่อสร้างทางยกระดับ เป็นทางด่วนเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์เวย์ M6 นะที่ออกมาจากตัวเมืองโคราช หลุดโค้งมาเจอแจ็คพอตเลยจ๊ะเอ๋เลย เนี่ยรถมาเร็วๆเนี่ยเห็นไหมมืดเลยเนี่ยมืดมืดไหมพี่น้องมืดไหมดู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  ชะลอชะลอ มีอยู่แค่นี้ ป้ายนะไฟแสงส่องสว่างก็ไม่เพียงพออีกแล้วเห็นไหม มาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งเอาโอ้ยจะเป็นหลายครับ จุดตรวจจุดสกัดด่านประเทศไทย โอ้พอได้โอกาสนี้ก็ขึ้นเหมือนดอกเห็ดยังว่าเนาะ หลายคักพี่น้องเลยด่านประเทศไทย อันนี้น่าจะเป็นโพกลางนะฮะ ตั้งอยู่ตรงจุดนี้ฮะ เลี้ยวซ้ายไปปักธงชัยไปสระบุรีเข้ากรุงเทพ เป็นตอม่อที่กำลังก่อสร้างสะพานยกระดับ ที่มาจาก เส้นมอเตอร์เวย์เข้าเลี่ยงเมือง มันจะมาเชื่อมต่อกันตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะ พี่ท่านก็ถือโอกาสมาดักตรงนี้เลย <laughs> นี่ฮะรถไม่ค่อยเยอะ ดูบรรยากาศเงียบๆส่วนมากจะมีแต่รถ มอเตอร์ไซค์ของเจ้าที่ตำรวจ เห็นไหมพอมีคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจจุดอะไรได้เนี่ย ขึ้นพร้อมกันเลยฟึบเลยเห็นไหม ทุกหัวระแหงของประเทศไทย อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยด่าน มาเบิงซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยด่าน จุดตรวจประเทศไทยหลายครับ เหลืออยู่เล่นเดียว อันนี้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจป้ายตาโล่ เห็นไหม มืดไหมพี่น้องมืดไหมหลุดโค้งมาตรงนี้เป็นจุดก่อสร้าง ตอม่อสะพานสภ.โพกลางอีกแล้วครับท่าน เมื่อกี้เป็นสภ.เมือง อันนี้เป็นสภ.โพกลาง นี่มาเร็วๆเนี่ยเอาตำกลวยซะเนาะพี่น้องเอ้ยตำกลวยซะเนาะตำกลวยซะเนาะ โอ้ยเดี๋ยว ฮะ สงสัยจะเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องฮะ สวัสดีครับคุณพี่สมพร มาเจอจุดตรวจอีกแล้วอ่ะมันเยอะเหลือเกินอ่ะฮะ รอบเมืองนครราชสีมาเลยโคราชเมืองร้อยด่านจริงๆนะเนี่ย อันนี้เป็นพันตำรวจตรี เชวง ดาวจันทร์ชเวงใช่ไหมอ่านว่าชเวงใช่ไหม คนเดิมเมื่อก่อน อันนี้เป่า เป่าอีกแล้ว เอานี่เป่าอีกแล้ว สภ.โพธิ์กลางนะ ผ่าน หลุดโค้งมาเจอแจ็คพอตเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อมุเจ้า จุดก่อสร้าง เอาที่สะดวก เอาที่สบายตำรวจละวะ <laughs> ทางโค้ง โค้งมรณะ โค้งมรณัง โค้งนั่งไม่ติดเบาะนะพี่น้อง ดูดีๆ เด้อ นะ ผู้ใดจะว่าผู้ใดมีประวัติยาเสพติดนะ ฮะ เมื่อกี้จะว่าผู้ใดมีประวัติยาเสพติดนะ ขับแท็กซี่ผู้ใดอะ พี่ว่าอะไร ใครมีประวัติยาเสพติดอะไรเมื่อกี้
ไหน ผมไม่เห็นได้บอกเลย
เอ้า
พูดอยู่คนเดียวเนาะ
ไม่ พี่บอกว่าอะไร ขับแท็กซี่ ไม่ต้องขับแล้วแท็กซี่ พี่ว่าใครอะ
ไม่ได้พูดกับพี่เลย
เอ้า แล้วผมถามหน่อยว่า เหมาะไหมมาตั้งตรงโค้งเนี่ย เอาถาม สมควรตั้งไหมครับ
รอให้ข้อมูลจากจเรตำรวจครับ เขาไม่ใช่จเรตำรวจ
ประชาชนถามให้ข้อมูลไม่ได้เหรอครับ เขาบอกว่า <laughs> รอให้ข้อมูลกับจเรตำรวจ อ่ะ ว่ากันไปครับพี่น้อง เรามานำเสนอให้ ทำถูกต้องก็ทำไปนะครับ นะ เราสนับสนุนนะ ตำรวจทำดีสนับสนุน แต่ถ้าตำรวจทำไม่ดีมีนัยยะแอบแฝงนะ เราก็ไม่ขอสนับสนุนแค่นั้นแหละนะ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับ อยู่ที่ว่าพวกคุณจะช่วยเหลือกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ในการปฏิบัติหน้าที่นะ ถ้าปฏิบัติตรงไปตรงมามันก็ดี ถ้าปฏิบัติไม่ตรงไปตรงมา กฎหมายเอาผิดพวกคุณไม่ได้ แต่เวรกรรมมันมีจริง อย่าลืมนะ ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมตอบสนองนะ เอาจริงๆ นะ อันนี้เราต้องเชื่อในเวรในกรรมนะ สิ่งไหนที่พวกคุณทำถูก ก็ขอให้พวกคุณมีหน้ามีตา เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ แต่ถ้าสิ่งไหนที่พวกคุณทำไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร มีผลประโยชน์แอบแฝง ก็ขอให้เวรกรรมตามทันก็แล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้แช่งนะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ นะ ก็ทุกวันนี้เนี่ยมันภาพลักษณ์ของตำรวจนี่มันเป็นมุมลบนะ เพราะว่าในสายตาพี่น้องประชาชนเนี่ย เพราะมันด่านมันเยอะเกินนะ จุดตรวจมันเยอะเกิน แต่ถ้าตรวจความเรียบร้อย ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่อย่ามีนัยยะแอบแฝงแค่นั้นแหละ มีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงก็เป็นสิ่งที่ดี ประชาชนขอชื่นชม ชมเชย พร้อมที่จะนำเสนอให้นะ ทำดีทำไปเถอะครับ แต่ถ้าพวกคุณทำไม่ดีเมื่อไหร่ มีนัยยะแอบแฝงเมื่อไหร่ แต่ถ้ากฎหมายเอาผิดพวกคุณไม่ได้ แต่ผมว่าเวรกรรมมันมีจริงนะครับ นะ ต้องรอเวรกรรมนะ พันตำรวจตรีไม่รู้อยู่หรือเปล่าสภ.โพกลางวันนั้นไปเจอที่ เส้นสาย304อันนั้นก็มืด เป่าเมา ไหนตรงไหนตรงที่ว่า นำมาเป่า กล้องมีไหมทุกนายไหมฮะ กล้อง body camera จุดตรวจจุดสกัดจุดเป่าเมาให้ทำยังไงปฏิบัติแบบไหนเห็นไหม
โอ้ปล่อยลูกน้อง ทำงานได้ยังไงครับผมหัวหน้า
มันจุดก่อสร้างอะตรงนี้เห็นไหม รถมันน้อยตรงนี้ พอหลุดโค้งมาก็มาเจอตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวถามพี่เขาหน่อย พี่โดนอะไรครับ สอบถามฮะ เป่าประพานบอก อันนี้เป่าเมา
โค้งนะครับผ่านโค้งมาเลยครับโค้งมาปุ๊บก็เจอเลยนะครับตรงนี้
ขับมอเตอร์ไซค์ นะ แล้วเป่าเมาทำไมไม่นำตัวส่งพนักงานสอบสวนนะ มันนั่งรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ
เป่าเมาก็ต้องติดป้าย
มันต้องแจ้ง นายอำเภอแจ้งอัยการ
สภ.โพกลาง
กล้อง body camera พรบอุ้มหาย นี่ฮะ ถ้าทำดีก็เป็นบุญแก่พวกคุณ <laughs> แต่พวกคุณทำไม่ดีมีผลประโยชน์แอบแฝงนัยยะแอบแฝง ผมว่าดีไม่พ้นเวรกรรมแน่นอนนะ
เจอเลยนะครับ
เพราะมันต้องคำสาปของพี่น้องประชาชนนะ เอาจริงๆนะ
ไว้ว่าไงครับ
อันนี้เราไม่ได้ว่านะคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันเยอะเกินนะครับ เราไม่ได้มาคัดค้านหรือว่ามาส่งเสริมให้บุคคล ใดบุคคลหนึ่งกระทำผิดกฎหมายนะ แล้วมานำเสนอให้ถ้าว่าพวกคุณทำถูกต้องทำดีก็ทำไป แล้วการที่จะมาตั้งตรงนี้มันเหมาะมันสมมันเหมาะสมไหมมันควรไหมล่ะครับ พอหลุดโค้งมาเห็นไหม มันเหมือนเป็นการลักษณะคล้ายๆกับว่า มันมุมโค้งมุมอับเห็นไหม หรือว่าตรงนี้มันเคยมีเกิดเหตุบ่อย ก็เลยมาตั้งตรงจุดนี้ เห็นมีตำรวจนายหนึ่งบอกว่าอะไร ไม่ต้องขับแล้วแท็กซี่อะไรไม่รู้อ่ะ นะ ใครขับแท็กซี่เหรอ เป็นสภ.โพกลางนะครับคุณผู้ชม ถ้ามาจากออกมาจากตัวเมืองโคราชนะฮะ แต่ถ้าตรงไปนี่เลี้ยวขวาก็จะไป สถานีบขส. แต่ถ้าตรงไป ไฟแดงที่สองก็จะเลี้ยวเข้าตรงเดอะมอลล์ โคราชนะฮะ ก็ฝากนะครับพี่น้องช่วงนี้เขามีการเข้มงวดกวดขัน เมาไม่ขับดื่มก็อย่ามาขับนะ แต่ถ้าจะดื่มจะเมาต้องดื่มอยู่ที่บ้าน ดื่มแล้วอย่ามาขับรถนะ แต่ถ้าพวกท่านดื่มแล้วมาขับรถถ้าเจอด่านตรวจด่านเป่าเมาเนี่ย พวกคุณก็จะถูกจับ ดำเนินคดี ส่งฟ้องศาลนะ เสียเวลา ฉะนั้นแล้วจะดื่มจะเมาอย่ามาขับนะครับอย่ามาขับพี่น้องนะ ถ้าไม่อยากถูกจับก็อย่ามาขับ จะดื่มจะเมาก็ยืมอยู่ที่บ้านอย่าออกมานอกถนนอย่าออกมาขับรถ เพราะมันอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางนะ ทุกวันนี้มันด่านเยอะนะ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะผมจะบอกให้นะ อย่ามาขับนะครับถ้าจะดื่มจะเมาก็ยืมอยู่ที่บ้านนะ หรือไม่ก็ให้คนที่บ้านมาช่วยขับนะมิฉะนั้นแล้ว พวกท่านจะเจอแจ็คพอตแบบนี้นะ แล้วเวลาเป่าแล้วเป่ากันยังไงเนี่ยผมไม่รู้เห็นไหม ไหนจุดตรงเป่าที่เอามานั่งพักอะไรยังไงเนี่ยอยู่แค่นี้อ่ะ ด่านเป่าเมาเขาทำกันอย่างนี้อ่ะ ระเบียบคำสั่งข้อบังคับ ให้ทำแบบนี้อ่ะ เห็นไหม ชะลอตอนนี้รถมัน ไม่ค่อยเยอะ อยากดูป้ายเดี๋ยวพาไปดูป้ายก่อน ดูให้ชัดๆนะ ดูชัดๆตรงนี้มันกินเขตพื้นที่สภ.โพกลางมาถึงนี่ฮะเพราะว่ามันเป็นรอยต่อระหว่างสภ.เมือง แล้วก็สภ.โพกลางฮะเมื่อก่อนเขาจะไปตั้งอยู่เส้น มิตรภาพที่จะ ไปทางสีคิ้ว ออกนอกเมืองสายเมน ทีนี้เขามาตั้งอยู่ ภายใน เป็นถนนสายรองนะตรงนี้เป็นถนนสายรอง เนี่ยก็ป้ายก็แค่นี้ประมาณนี้ชื่อผู้ควบคุมด่าน อันนี้น่าจะเป็นแบบเดียวกันหมดในเขตสภ.เมืองนครราชสีมา นะถ้าทำดีเราก็นำเสนอให้นะทำไม่ได้ครับ ถ้าคิดว่าทำดีทำถูกต้องนะ ตรวจค้นหาคนเมา ไปดำเนินคดีนะ ก็ต้องส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีไม่งั้นก็ไม่เข็ดไม่หลาบนะถ้าพวกคุณ ไม่ทำตรงไปตรงมานะไม่มีนอกไม่มีในฮะ ทำไปนะครับ มันเป็นผลดีฮะ แต่ถ้าทำแบบไม่โปร่งใส เวรกรรมก็กรรมใครกรรมมันแล้ว เรามานำเสนอให้ ทำดีทำไปครับประชาชนไม่ว่า เมื่อกี้ก็ไปตั้งอยู่สายเมนสภ.เมืองรถติดยาวเลยนะ จริงๆสายเมนสายหลักไม่สมควรตั้ง แต่ไอ้อย่างนี้ก็ตั้งได้แต่ว่ามันต้องก็ดู ทำเลหรือว่าดูในแนวเนี่ยมาดูตรงโค้งเห็นไหม เมื่อกี้นายตำรวจคนหนึ่งเขาบอกว่า อะไรให้ไปคุยกับเจเลหรืออะไรนะ เดี๋ยวถามน้องคนนี้ก่อนว่าเขาเป่าขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ นี่ขอถามหน่อย อันนี้เป่าขึ้นเท่าไหร่
70ครับ
70อะขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
รถใหญ่ครับ
รถใหญ่อ๋อเขาว่าไงให้นั่งพักก่อน อันนี้เป่าขึ้นไหนหนู
อะไรนะครับ
เป่าเมาอ่ะ
ครับผม
ขึ้นเท่าไหร่
37ครับ
37ขับรถอะไร
มอไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์มีใบขับขี่ไหม
แบบขี่ชั่วคราวครับ
ใบขับขี่ชั่วคราว37ใครนั่งพักใช่ปะ
รอแม่มา
อ๋อเราไม่มา ก็นั่งพักก่อนไม่ขอเขาเป่าใหม่อ่ะ
ไม่ทันแล้วพี่เขาบอกว่าถ้าเจอก็ มันตรงเหตุการณ์เลย ถ้าเป่าใหม่ตอนนี้ผมน่าจะผ่านอยู่
เหตุการณ์ด้วย แล้วขอลองขอเขาเป่าใหม่เลยจริงๆเขาให้นั่งพักก่อนนะตามหลักเรายังมีสติสัมปชัญญะในการขับรถได้
รอ พี่พาผมไปขอเป่าใหม่ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวต้องรอแม่มาก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่พาไปคุย แม่จะมาใช่ไหม
ถ้าพี่ว่าผมนั่งประมาณ20 นาทีแล้ว จาก 37พี่ว่าลงเหลือเท่าไหร่
ก็ ลองขอเขาเป่าใหม่ดูดิไหนคนไหน เนี่ย
ตอนนั้นน่าจะ
ก็ขอคุยกับเขาใหม่ดิ
เขาบอกว่ารอแม่มา
เดี๋ยวรอแม่มาฮะ ขึ้นมันไม่ได้เกิน20-30อ่ะเดี๋ยวนั่งพักเดี๋ยวมันก็น่าจะลงแอลกอฮอล์ สติสัมปชัญญะมันก็น่าจะได้อยู่เนี่ยขอลองเขาเป่าใหม่สภ.โพกลางนะ น้องเขามีสติดี ตรงนี้ เนี่ย มุมมืดเนี่ย ตำรวจประเทศไทยชอบทำอะไรที่ตรงมืดๆนะ แปลกไหมครับพี่น้อง นะ ก็ดูเอานะฮะ ถูกผิดก็เนี่ยตามที่นำเสนอเนี่ยฮะ อะไรไปตรวจค้นรถคันนู้น นะ มีอะไรกันเนาะทางนู้น ดู มีอะไรกันทางนู้น อะไร
ว่าก็พูดออกเข้าไลฟ์นี่แหละ
เดี๋ยวเมื่อกี้ไปตรวจค้นรถเขาสงสัยอะไรอ่ะ
พูดแต่ไม่สำเนียงอย่างนี้หรอก
มีเหตุอะไรถึงไปตรวจค้นรถคันเมื่อกี้ ฮะ
ผมไม่ได้ด่าที่ไหน
มีเหตุหรือยัง มีเหตุหรือยัง
ไม่อยู่กันก็ไปด้วยกันนี่แหละ ผมไม่ได้ด่า โอ้ผมด่าที่ไหนหรอ
เดี๋ยวมีเหตุอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน
ท่านใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวนี่เจอคนเก่านะมีอะไรมีอะไรกันมีอะไรกัน
อย่าบอกประชาชนว่าใจเย็นๆอย่าบอก
จบแล้วนะไม่เป็นไร
มีอะไรครับพี่ผู้หมวด
ประชาชนใจเย็นๆ ไม่เอาครับ
ไม่มีอ่ะ
พี่จะเดินไปจ่อเขางั้นเหมือนคนหาเรื่องกันจะไปเดินจ่อเขาอย่างนั้นตำรวจไป
เอา ไม่ใช่ผู้หมวดคนเก่าคนเดิมผมรู้
มันต้องถ่ายเอาไว้ครับมันต้องถ่ายเอาไว้ครับ
ไม่เมื่อกี้ไปดูอะไรกันนะ
จะไปจ่อเดินจ่ออย่างนี้
อ๋อ
แบบลูกพี่
มันต้องถ่ายเอาไว้ครับ
ชุดเดิม
ถ่ายเอาไว้ครับท่าน ต้องถ่ายไว้
เอาทำหน้าที่ต่อไป นะ ทำถูกต้องก็ทำไปไม่มีอะไรนะ พวกเรานำเสนอให้นะ
ผู้คุมด่านยังไม่อยู่เลย
แต่ถ้าทำแบบไม่ตรงไปตรงมาก็ นั่นแหละเวรกรรมก็ขึ้นอยู่กับผู้ทำ กรรมเป็นตัวชี้วัดชี้นำ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใช่ไหมท่านผู้กองผู้หมวด
ใช่เรามานำเสนอครับ
เป็นไงบ้าง
มานำเสนอกับการปฏิบัติ
อันนี้มีตรวจเจอคนเมาเยอะไหม
มีเด็กแว้น
มีเด็กแว้นใช่ไหมถ้าเด็กแว้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันหลุดมานี่อ่ะ ส่วนมากเขาจะมา
มันก็อยู่แถวนี้แหละมันจะวนซ้ายวนขวาอยู่นะ
วนแถวนี้ใช่ไหมอ๋อ
มันก็วนซ้ายวนขวาอยู่เนี่ยมันไม่ไปไหนหรอก
แล้วมีเจ้าบ้านแจ้งมา
ครับก็ถอดท่อนั่นไปปรับที่โรงพักแล้ว
อ๋อ ท่อ
ถ่ายดู
เนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขานั่งอยู่เขาบอกว่าเขาขอเป่าใหม่ได้ไหมเห็นอะไรคนนู้นอ่ะ ขับมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมเขาขึ้นเท่าไหร่30
อ๋อมันเขาไม่มีใบขับขี่
เนี่ยบอกว่ามีอยู่ใบขับขี่ที่เขาไม่ใช่เหรอ
ชั่วคราวก็ไม่เกิน20
ก็รู้ว่ามันคือ20เลยลองมันน้องมันอยากจะขอเป่าใหม่อ่ะสติสัมปชัญญะมันยังดีอยู่นะ จริงๆน่าจะให้โอกาสเขาบ้างนะ อันนี้ผมดูที่นุนที่ของท่านนะไม่ก้าวล่วงนะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันถ้า ทำไมเขาต้องทำใบขับขี่เพราะว่ามันได้เปรียบเพราะเปรียบระหว่าง ถ้ามีใบขับขี่มันก็50หมาย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้50ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ไม่เกิน 50
ทีนี้มันไม่มีใบขับขี่เหมือนเด็ก
แต่ชั่วคราวก็20ไหนเด็กมันบอกว่ามี
มันก็ถามว่าเมาไหมมันก็ไม่เมาแต่กฎหมายบังคับเรา
ก็เข้าใจจริงๆก็ดูที่ดุลพินิจของท่านไง อันนี้ผมไม่ได้มาส่งเสริมให้คนเมาแล้วมาขับนะดูที่ดุลพินิจของพวกท่านนะถ้าว่าผิดก็ว่ากันไปนะ แต่เขาอยากจะร้องขอเป่าใหม่ไงไอเด็กคนนั้นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ เขาอยากจะขอเป่าใหม่ เนี่ยห
ถ้าปฏิบัติปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกต้อง
ลุดโค้งมา เห็นไหม
ตามตัวบทกฎหมายเราไม่ว่าอยู่แล้ว
อะไรก็นะ
เราไม่ได้มีอคติอย่าไปว่าประชาชนมีอคติกับตำรวจ
สภ.โพกลาง
มี อย่าไปบอกว่าประชาชนมีอคติกับตำรวจถ้าท่านทำถูกต้องตามตัวบทกฎหมายตามระเบียบที่ของพวกท่านเอาไว้อ่ะ
อ่ะ ทำถูกก็ทำไปนะอันนี้เป็นสภ. โพกลางนะ
อันนี้ถูกต้องหรือเปล่าล่ะผู้ควบคุมยังไม่อยู่เลย
เนี่ย
ผู้ควบคุมยังไม่อยู่เลย
ใบขับขี่
เอามาก่อนเร็วเร็ว
เนี่ยลอง วันนั้นเห็นบอกว่าเป่ายังไงกันนะวันนั้น
ไม่ 37ครับยังไงเป่าไงก็เกิน เอาบันทึกจับกุมน้องนั่นหน่อย
อ๋อ เอาในไม่ล้อแม่เข้ามา
ไม่รอละ
เอาไม่รอละ เขาก็พนักงาน
37 ยังไงก็เกินเพราะว่านั่งไงก็เดินเพราะว่ามันได้ 21 22
ไม่ เกิน 20
พวกท่านปฏิบัติดีปฏิบัติ
21ผมก็จับ
ปฏิบัติ
มันเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกินอันเดียวก็จับบ่โอ้ยแมนบ่21ก็จับเขา
บอกกฎหมายมันเขียนไว้แล้วลูกพี่
โอ้ยก็รู้อยู่21ก็จับพระโอ้ยก็ สติสัมปชัญญะการขับรถเขาก็ยังดีอยู่
กฎหมายเขาไม่ได้เขียนว่ามีสติสัมปชัญญะ
ถ้าสมมุติว่านี่เอาอันนี้เรียกเป็นก็ยังกันเนาะถ้าสมมติเรามาตอบแล้วญาติก่อน
เขาให้สันนิษฐานว่าเมา
<laughs> เราอีกการบ่น้ำมันนะว่า
ค้นคว้าของกฎหมายดี
ผมหูอยู่ผมก็หูอยู่ว่ามันเกิน20มันนะ ก็เข้าใจอยู่ว่าไม่เกิน20มอเตอร์ไซค์เกิน21ก็จับพนะพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเอาฟังเอาเด้อ ผมเป็นผู้นำเสนอนะ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นสภ.โพกลางนะ อันนี้เป็นท้องที่ของสภ.โพกลาง นี่ถ้าหลุดโค้งมานี่ก็นี่เห็นไหม ช่วงนี้มันเป็นช่วงก่อสร้าง ต่อหม้อสะพานนะ นี่ฮะ เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 นะไปนู่นนะตามไปนู่นนะ ขึ้นไปตรงนี้นะ มอเตอร์เวย์ M6 นะ พอหลุดโค้งมาก็จะมาเจอตรงนี้ โอ้บอกตรงๆนะครับคุณผู้ชมมันด่านเยอะจริงๆนะ ด่านประเทศไทย มันมีคำสั่งของผู้บัญชา จริงๆถ้าทำตรงไปตรงมามันก็โอเคนะ ก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าทำแบบโปร่งใสตรวจสอบได้หัวหน้าชุดผู้ควบคุมด่านก็ไม่อยู่ อันนี้น่าจะต่อไม่ผ่าน ที่นั่งอยู่นี่ อันนี้เอาไฟอะไรมาเปิดไม่รู้นะ อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ใช้งานมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ของตำรวจ นะ เดี๋ยวถามท่าน ผู้หมวด อันผู้หมวดนี่มันไฟอย่างไฟอันนี้เป็นไฟของใครของก่อสร้างเหรอ
ก่อสร้างครับพี่
อ๋อก่อสร้าง
ครับ
อันนี้เรามาตั้งแต่กี่โมงท่านผู้หมวด เริ่มแต่กี่โมง
จำไม่ได้
เจอผู้ที่บอกไม่ผ่านเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
ครับ
ออกมาจาก ในตัวเมืองนี่เนาะ
น่าจะมาเท่าไหร่ไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยมาตั้งแถวนี้
อ๋อเรามายังไงผู้หมวดมาไงอ่ะ
ไม่เคยมาตั้งแถวนี้
แล้วจะมีคำสั่งไงมาตั้งอย่างนี้
ไม่ใช่ผมไม่เคยมาตั้งจุด
อ๋อท่านยังไม่เคยมา
ตั้งที่อื่น
ตรงที่อื่นสาย304
ใช่มากผมมิตรภาพเนี่ยผมไม่เคยมาตั้งจุดนี้เลย พอดีเขา ล้อไอ้เรื่องมอเตอร์ไซค์แว้นๆไหนสองตัวนั่นแหละ
ผมก็ไม่เคยเห็น
เปลี่ยนจุดแล้วเนี่ยก็เลยกลับมาเปลี่ยนจุดกัน
ปกติผมไม่เคยเห็น
ใช่ก็ไม่เคยมา
คำสั่งของผู้บัญชาโอ้ มันมีทุกที่เลยนะตอนนี้เกิดขึ้นหมดเลยตั้งด่านไม่ว่าจะเขตไหนก็แล้วแต่วันนี้ผมไปมันเจอมา5ที่เนี่ย ด่านนี่แล้วมันหลายครั้งแท้ 5.5 ที่บางที่ก็ตรวจเยี่ยว พอไปถามว่าแตกหนียังก็เพิ่งแตกลัง <laughs> ตรวจฉี่ แต่นี่เป่าเมาเอาว่ากันไปนะตามตัวบทกฎหมายนั่นแหละ
ตรวจเมื่อไหร่ลูกพี่เงี้ยวตรวจได้อยู่
เยี่ยวตัวได้อยู่
กี่ตัวเมื่อไหร่
กี่เมื่อไหร่บ่ไม่ มันคือบ่ร้องไม่ก็ดิไม่อยากตรวจทุกอย่างอยู่บ่
เป่าแรงๆยาวๆรอบหนึ่งเป่า
เอาแรงๆยาวๆดูวิธีเป่า
เป่ายิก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 ห้ามหยุดก่อนนะครับ ทำเล่นไม่ยอมเป่า
เวลาเป่าก็เซ็ตเครื่องให้เพิ่นเนี้ยเห็นว่าอะไรเซ็ตเครื่องบ่
เราไม่ยอมเป่า
ฮะ
ที่เราหยุดก่อน
ยังผมยังไม่ไปผมเบิ่งก่อน ไม่ให้ผมเบิ่งน้ำได้เนี่ย ผมก็อยากพูดเนาะ ตำรวจประเทศไทยก็จะขยันคักจังซี่นะ มันด่านมันหลายคักเลยเนาะ ต่างประเทศผมไม่เคยเห็นเนาะเคยเห็นในประเทศไทยมันด่านหลายคักหลายเนี่ย
ก็มันกี่โรงพัก
ทุกพื้นที่เลยแล้วตัวเนี้ย
ก็นั่นเดี๋ยวไม่ทางกัน
ก็นั่นแหละก็ผมถึงบอกอยู่นี่ไง
เออ
ไปตรงไหนก็มีแต่ด่านนะมันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างประชาชนได้ประโยชน์อะไรนะผมก็สงสัยกัน นะ อันนี้น่าจะไม่ผ่าน หลายคักพี่น้องเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยมีรถมา อันนี้เป็นถนนที่ออกมาจากตัวเมืองโคราชนะ จะออกมานี่ ก็จะมาร่วมกับเส้นเลี่ยงเมือง นี่ฮะ มาตรงจุดนี้ เป็นการก่อสร้างต่อหม้อสะพานนะ เป็นสภ.โพกลางฮะ นี่ฮะ มืดไหมครับผู้ชมครับนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการคอมเมนต์นะฮะ สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีครับคุณพี่วันธนานันทพันธ์ ป๋าสมพรชูแสง ด่านเป่าเมาฮะเมื่อกี้เป็นของผอ.เมืองอันนี้เป็นโพกลาง แต่เส้นนี้รถไม่เยอะนะที่ออกมาจากในเมือง เป็น ตรงเกาะกลางเนี่ยเป็น ตอหม้อเสาสะพาน ที่ว่าทางด่วนมันจะมาลงตรงนี้ที่มาจากกรุงเทพมาจากบางปะอินวงแหวนเนี่ยเห็นไหม ก็จะมาลงตรงนี้ มาลงตรงนี้แล้วก็จะเข้าเมืองโคราช เข้าตัวเมืองโคราชเห็นไหม มาเส้นนี้เลย ชุดเดิมนะฮะเป็นของสภ.โพกลาง ผ่านนะคันนี้ผ่าน เนี่ยมาอยู่มืดๆอย่างเงี้ยนะ ก็ดูเอานะครับนะ สมควรหรือไม่สมควรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ป๋าสมพรสมพงษ์สวัสดีครับ เป็นจุดปอเมาครับเป็นของสภ.โพกลางนะ ผมไม่มีอะไรแล้วรถน้อยนะพอดี กะว่าจะเข้าไปในเมืองพอดีเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ ออกมาจากไอ้ตรง ด่านตรวจของสภ.เมืองโคราชนะ ที่ว่าด่านเป่าเมาเห็นไฟแวบๆเอ้าอะไรมาอยู่ตรงนี้พอมาดูเป็นด่านเป่าเมานะสภ.โพกลางนะ ก็มีหลายคนที่นั่งอยู่นะเป่าไม่ผ่าน ย้ำเตือนนะครับพี่น้องเกินมา1ก็ไม่ได้ครับ20 21ก็จับพนะโอ้ยเนาะ ฝากไว้เป็นการบ้านครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ